ซุปเปอร์ตีน ต้มแซ่บ อร่อยอร่อย
พี่จอย พี่จอย มื้อนี้ส้มตำต้องตำแซ่บแน่นอน ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ ตอนหน่อย
ตอนมันก็ได้ท่อกันกับไอ้ฮูแล้วเว้ย น้ำมะขามเปียก มะกอกบ้านเฮาเลยเด้เนาะ เก็บมาจากโคกเลยบ่ ออกแล้ว อายข้าวเหนียวกวนเลย มื้อนี้เมนูคือเมนูตำแหลกครับ
เจ๊ภาตำแหลก
เจ๊ภาตำแหลก ต้มแซ่บ ปลาทะเลทอด ตำหมูยอ ยำหมูยอ ตำแซ่บๆ
เอาให้ฟังหน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลาะหากินของแซ่บๆ กันครับ สิแซ่บขนาดใด ไปดูกันเลยครับ ซุปเปอร์ตีน ต้มแซ่บ อร่อยอร่อย
เคยสับอยู่บ่ เจ้าของถามเขา
บ่ บ่เคยเห็นหยังจักอย่าง
พี่จอย พี่จอย มื้อนี้ส้มตำต้องตำแซ่บแน่นอน ยังบ่รู้สาเหตุอีกบ่ โอ้
เรียกลุงทำไม
ให้ลุงนกกินขนม เอาให้หน่อยเด้อ เอาขนมให้ลุงนกกิน
หายไปครึ่งหนึ่ง แล้วมันก็ไม่ได้หายเอง มันก็หมอยังบอกว่าจำเป็นไม่ได้ ต้องไปที่ เพราะทรมานเลย
โอเค
อย่าไปหัวเราะเพลิน เอ๊ะ นะ หัวเราะได้อยู่ จะได้ม่วน
ๆ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ ตอนหน่อยปะเนี่ย
มันก็ตอนมันก็ได้ท่อกันกับไอ้ฮูแล้วเว้ย
บ่ ถ้ากดแฮงกดเบาไง ได้ ตอนหน่อยก็คือ
แม่น
หนูจะไปหาลุงจุกถ้าหนูไปหาลุงจุก
ลุงจุกอยู่ไหน
ไม่มีใครไปซื้อ
จิงกะเบล อ่ะคาปูชิโน่คาปูชิโน่ คิดสิคิดสิ
ตอน ก็ต้องกินนะ
ไม่เห็นวะ มืดเออ โอ้ น้ำมะขามเปียก
ไข่ปิด
สามีมันนี่แหละ
ก็มีมันนี่แหละ
โอ้น้ำลายแตก
น่าเจ็บ
แค่เห็นน้ำก็น้ำลายแตกแล้ว ส้มตำแซ่บ
ชิมก่อน
แซ่บ
แซ่บหน่อย
ขามเปียก เพิ่มรสชาติประหยัดบักนาว
แมนเอาเพลง
นาวแพงช่วงนี้
สิวบ่มีหู
มะกอก
จะเฮ็ดจังไดสิวบ่มีหูออก
มันบวมเป็น
อืม
มะกอกบ้านเฮาเลยเด้เนาะ
แม่น
เก็บมาจาก โคกเลยบ่
อัน จากตลาด
เก็บมาจากตลาดผู้ตลาด
ไอ้
ตลาดนัด
ตลาดนัด
นึกว่าเก็บมาจากโคก
บ่
นี่เฮ็ดน้ำไว้หลายตำทีเดียว
เทีเดียว
อุ้ยน้ำลายแตก
แค่เห็นก็น้ำลายแตกได้กินหอม
จะไปคิดภาพไหม
หอมมะกอก
แม่นมะกอกมันหอม
มะกอกมันหอม
แต่มือถือมันสิมากันนี่ อันนี้มันยังบ่โผล่มากันอยู่
จังหวะ
เล็กหน่อยมื้อนี้
ชักเป็นใจเย็น เจ้ากินข้าวแล้ว ฝากมานอน
ไปเมื่อนอน
เฝ้านอก เฝ้ากินเฝ้านอก มันสิมานอกรอบดึกมันโดน
แม่น
กินแต่ปานนี้แล้วมันสิได้นอกประมาณ4 ทุ่มก็นอกแล้ว
ไว้น้องไว้
บักนาวก็บ่มีน้ำเนาะ
อืม ว่ามันบ่มีน้ำมันก็เด่นเลย
นึ่งข้าวเหนียว ส้มตำ
ยังบ่ทันส้มตำ
เป็น
เส้นบักฮุง แล้วก็เปิดอีกแล้ว
เปิดให้อากาศมันออก อู้นั่นเฮ็ดบ่เป็นก็ไอ้ตำหนิคนอื่นนี่คือจังเฮ็ดเป็นอีหลีดิอยู่นี่ แซ่บแล้วปะ ไอ้ข้าวเหนียวกวนเลย
ไปเปิดอีกแล้วมันสิสุกง่ายเหรอบัดนี้
ห้วน เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งว่าเขามันหมไป เขามันใกล้สิสุกไปสิได้เอาอันนั้น ทราย ไม้คอนด้าม
ใช่แต่ว่าอีหยัง
โยกโยก
อีหยังคือ
โยก มันคือโยก ทรายคือโยก
ไม่คนดาวอีหยังกันนะ
เอาไม้คอนดาม จุกไม้คอนดามคืออะไรวะ ไม้สายข้าวป่ะ
อันนั้นบ่รับรู้หยังแล้วอันล้างสมองไปแล้ว
คืออะไร
ข้าว
อะไรนะลูก
ข้าว
นึ่งข้าว
กับข้าว
เยี่ยมเยี่ยมนึ่งข้าว
แม่ค้าทำอะไร
แม่ค้าทำข้าวกับ
ผักใส่ต้มแซ่บ
หืม
ผักใส่ต้มแซ่บซุปเปอร์ตีน อุ้ย
อันนี้หมูยอ
หมูยอดินี่
หมูยอ
โอ้หมูยอ
ตำหมูยอนำ
เอาน้ำนี่ใส่เล่นปะ
ฮะ
น้ำส้มตำนี่ใส่เล่นปะ
แมน ลวกก่อน
เบาแล้วก็น้ำลายไหลอีกคือเก่า แต่เนี่ยเป็นตะแซ่บคือว่าน้ำลายแตกน้ำลายแตน
มื้อนี้มี
หืม
เมนูตำอย่างเดียว
มื้อนี้ตำแหลก
อืม
มื้อนี้เมนูคือเมนูตำแหลกครับ
ตำแหลกลาน
เจ๊ภาตำแหลก
เจ๊ภาตำแหลก ตำทุกอย่างที่ลงครกได้
แหลกลาน
แหลกได้ก็แหลก
แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก
แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลกอ่ะ
แหลกได้ก็แหลกแหลกไม่ได้ก็โยนทิ้ง
ไม่จะได้ของ
ย้อนถึงไกลๆเด้
แหลกไม่ได้ก็ต้องแหลกอ่ะ
อืม
นี่ครับ น้ำส้มตำแซ่บๆ
แหลกไม่ไล่ก็ต้องแหลก
ตำทุกอย่างที่ลงครก
พอทำให้แหลกแล้ว
ก็ต้องแหลก
ก็ต้องแหลก
เยอะนะเนี่ย
เยอะก็กินหมด
คน
อันคิดหอดตำอันหมูยอตอนนั้นเนาะพี่ภา
หลายคน อืม
ตำตั้งไหนก็หมดคือว่าหมูยอ
แม่น
บอ
แซ่บ
ตอนแรกบ่เบิด
อืมบบิว
<laughs> จิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอาหันไปที่เอาหมูยอ
อันมะนาวจนว่านางมะนาวอันหันแนมหนาวะ
นี่คือซุปเปอร์ตีน ตีนล้วนๆ
อัน
อันนี้ปลาทะเลบ่
หมายถึงว่า
ฮะอันนี้ปลาทะเลบ่
ปลาทะเล
ปลาทะเล
จ้า
น้ำจืด
มันบ่มานะ มันบอกว่าแค่นั้นก็มา
อันนี้แกงหยังกับแกงหอย อ่อมหอย อ่อมหอยกาบ
แกงหอยร่วม
อ่อมหอยร่วม มีทั้งหอย หอยกาบ นี่คือหอยกาบ นี่หอยโข่ง นี่หอยจูบ นี่หอยเชอรี่ โอ้ มีหลายหอย แกงหอยร่วมอีหลี เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บหอยกาบ ก่อไฟย่างปลา ก่อไฟย่างปลา อันนี้ยังก็หมูยอป่ะ หมูยอ
มื้อนั้นเพิ่นไปซื้ออันนี้มาแล้วมันเบิดเป็นประจำก็เลยไปซื้อของเพิ่นมา
อยู่ตรงไอ้นี่ไง
มันมืดปานนี้บ่มีบ่เหลือแล้ว
บ่มีก็เขาไม่ได้
บ่เหลือเนาะ ปลานิลสดๆเอาไว้ย่าง โอ้อาปากซอวอเลย
ปลาทะเลมันก็เป็นตะกินด้วยล่ะเนาะ
เพิ่มหมอนั่นเดือดยัง
เดือดพ่อไปนี่ เอาซ่อนมาคนหน่อยไว้ ปลานิลใหญ่ย่าง ย่างหรือเผาเนี่ย ปลานิลหมก หมกปลานิล หัวจะปวด หมกปลานิล ย่างย่างย่าง ย่างปลานิล
มาไหม ตาล่ะ
อร่อยไหม
จะได้มารับ
อร่อยเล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 ย อร่อยไหม ฟินก่อนลูก อร่อยแบบฟินฟินนะลูก อร่อยแบบฟินฟินยังไง
ปลาทอด ปลาเผาก็ใกล้จะสุกแล้ว ฟินเวอร์ กินแล้วฟินยังไงนะ ปลาปลาตะกลม อร่อย
ทยอยไปนั่งเลย
ต้มแซ่บกับเสียบเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
อะไรนะ
ซุปเปอร์ตีน ต้มแซ่บ
ไป
ยกไปเลย
ปลาทะเลทอด ยำหมูยอ ตำหมูยอ โอ้หอมแต่ว่า หอมหอมหอมมะกอก ส้มตำแซ่บๆครับ หอมมะกอก อยู่ไกลก็ไม่ได้โอ้น้ำลายแตก
ยกไปเลย
ยำหมูยอ ส้มตำแซ่บ
มาครับศศลักษณ์ก็ดันขึ้นมาสูงครับ ยังเล่นเพลย์ไม่ได้ต้องให้
ขอซิมมึงก็เด้อ
มา
ซิม
คอยเพิ่ม ตัวบุกให้กับเราจังหวะนี้เราโดนดึงครับสุบนันโดนนะคาซาเลนดูเสื้อไปที่เสาไกล
แสบปากเลย
มีสุบนันไหม
ซิมส้มตำมึงครับ ส้มตำแซ่บ
มาเก็บได้ย้อนกลับมาที่
จะกินเลย
พีรดล
ซิมไหมเนี่ย
ชิง1-2มาแล้วพีรดลยิง
บรรยากาศก็สิมืดๆเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้จังหวะนี้พีรดล
ขอโทษขออภัยด้วยครับ
หลุดเลยครับพีรดลแล้วจังหวะจิ้ม
อะไรวะ
ติดทีมไม่ถึง10นัดนะครับสุบนันฮัชมี
ก็เพิ่งได้เล่นรายการนี้นะครับเป็นรายการหลักรายการแรกของเขานะครับ
เป็นนัดที่8เท่านั้นนะครับในการ
มองกินข้าวสิมืดๆแน่ครับพี่น้อง
ไม่ถึงครับ
แสงบ่ค่อยมีครับ
วันนี้แรงครับ
งั้นคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนครับ ขอตัวกินข้าวก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
บอลทุ่มของทีมชาติไทย ศาสลักษณ์กับทุ่มซาฟอวีก็มาบีบทุ่มจังหวะนี้ มีทักขึ้นมาบีบศาสลักต้องจุดลุกหน้าไปบอลออกไปครับ เหมือนจะ สลับนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ